วันนี้มาดูซิว่าคุณปิงจะหยิบยกอะไรมาให้เราดูเสียงส่วนใหญ่กับเรื่องของกนง.กับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะมีนัยสำคัญแค่ไหนพูดคุยกันในช่วง Chart of the Day นะคะกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการของบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ให้น้ำหนักเท่าไหร่วันนี้ให้น้ำหนักเท่าไหร่ดี ก่อนที่จะมาประชุมพรุ่งนี้
เอ่อ อ๋อ ก็ดูเสียงส่วนใหญ่ดีกว่าไหมครับ นะ
ฮะ
เราอย่าไปแหกข้อครับ เดี๋ยวมีปัญหา
เอาเราไม่แข่งข้อแล้วเหรอ
เออตายหมู่ตายหมู่อะไรเงี้ยเออแต่ผมว่าก็ตามเสียงส่วนใหญ่แหละ ก็ไม่น่าไม่น่าแป๊กนะครับ รอบนี้ก็กนง.ก็น่าจะมีการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ย
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าไม่ขึ้นตอนนี้ก็เสียของนะ หนึ่งเนื่องจากว่าเอ่อมันมันได้สองเด้งอ่ะ
อืม
คืออ่ะคุณได้คุมเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมันกำลังเอ่อมีปัจจัยบวกหนุนอยู่พอดีกระแสมันไปทางนั้น
อืม
นะครับ อย่างเช่นกระแสเรื่องของนำขบวน นะครับ เอ่อเอา นำขบวน
กระแสเรื่องของนำขบวน
นำขบวนนักท่องเที่ยวจีนไง
อ๋อตกกระจายหมดงง
อ่า นำขบวนก็คือตอนนี้ผมว่านักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาเยอะเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วโอ้โหมีคนนำขบวนให้ไงมันก็จะเร็ว
<coughs> อืม
นะครับจากพัทยาก็เข้ากรุงเทพเออจากกรุงเทพไปพัทยาได้ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ผมว่านะ
<laughs>
เฮ้ยหรือพัทยาเข้ากรุงเทพไม่รู้ไม่รู้นำอะไรจำไม่ได้แล้วน่าจะกรุงเทพไปพัทยานั่นแหละนะครับก็เพราะนั้นเนี่ยก็มันมีกระแสเรื่องของนำขบวนอยู่มันน่าจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับ เอ่อจังหวะมันดี
อืมอืมจริง
นั้น ด้วยความที่ส่วนต่างดอกเบี้ยมันยังห่างอยู่แบบนี้การขึ้นก็การขึ้นไว้ก่อนก็จะดีกว่าเป็นการตุนกระสุนคือต้องเข้าใจก่อนนะครับยิ่งคุณขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคุณก็ยิ่งมีกระสุนไงไว้ใช้ในอนาคต
อืมแต่รอบนี้อยากฟัง
ในการที่จะลด
อยากฟัง ประโยคถัดไปของกนง.เหมือนกันว่าจะส่งสัญญาณยังไงนะคะเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แนะนำติดชมรายการทักทำด้วยและ ลองลองส่งเสียงมานิดนึงว่าอยากเห็นกนง.ขึ้นหรือคง อัตราดอกเบี้ย เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันกระทบเราทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะ กระทบทั้งในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นกระทบทั้งในเรื่องของการใช้ใช้ชีวิตกับหนี้ที่จะเพิ่มขึ้นในรูปของดอกเบี้ย เพราะว่าหลายๆแบงก์เขาก็ปรับตามเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าไงคุณผู้ชมว่าไงเพราะว่านี่เป็นนัดแรกเองเพิ่งเป็นนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังเหลืออีกหลายนัดสำหรับปีนี้นะคะมาดูรูปกันที่คุณปิงบอกว่าเสียงส่วนใหญ่เขาจะว่ายังไงกันบ้างมาดูกันดูเหมือนจะแบบเอกฉันท์เอกฉันท์ไหม
โอ้ก็ มี แหกอยู่คนเดียวมั้งฮะที่คิดว่าจะคงถ้าดูจากรูปที่กำลังจะโพสต์แรกนี้นะครับก็คือ
ใช่ อ่ะ
ก็น่าจะมีแหกอยู่คนเดียว ที่เหลือเนี่ยเขาก็กระจุกกันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันหมด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าคิดว่าขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะเรื่องนี้ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกใจอะไร คือถ้าจะปีนี้จะวัดอะไรกันว่าจะมีการคาดการณ์อะไรที่ต่างกันนะก็คือวัดกันที่ขึ้นหนึ่งครั้งหรือสองครั้งมากกว่า
แค่นั้น
อ่าครั้งหรือสองครั้งมากกว่า คือสามครั้งนี่แม่งคือ extreme มากอ่ะ
<chuckles>
แต่ว่าก็ถือว่าต่ำคาดมากๆสำหรับผมนะเพราะว่าปีที่แล้วสถานการณ์มันรุนแรงมากช่วงที่ดอลลาร์แข็งเยอะๆบาทอ่อนเยอะๆเนี่ยเขามองกันว่า บี โอ ที ก็ขอไป เอ็ม พี ซี เอ็ม พี ซี ก็กนง.เนี่ยน่าจะต้องตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยทุกๆ meeting การประชุมเรื่อยจนถึงปีนี้ต้องขึ้นไปอีกห้าครั้งติด
อืม
อันนี้นี่ถือว่าสถานการณ์มันพลิกกลับจนทำให้เบามากๆนะฮะกลายเป็นว่าจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขึ้นห้าครั้งไม่ใช่ผมคาดด้วยนะ Goldman Sachs นะแล้ว Goldman Sachs ที่เขากว่าเขาจะบอกว่าเอ่อ
อืม
เอ็ม พี ซี จะห้าครั้งเนี่ยคือเขาก็มีไป meeting ไป visit แบงก์ชาติมาก่อนด้วยนะเข้าใจความหมายนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ทางลมอ่ะมันมาเหลือสองครั้งก็ถือว่าเบามากๆแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยมีการแค่โต้เถียงกันว่าเออปีนี้จะขึ้นแค่ครั้งหรือสองครั้งถ้าสามเนี่ยมันคง extreme เกินไปอาจจะไม่เกิดขึ้นไม่จำเป็นยังไม่จำเป็น
จริงเพราะว่ากระแสกระแสจากปลายปีปีที่แล้วต่อเนื่องมาถึงปีเนี้ยมันมันดูมันดูเบาลงมันดู soft ลง
อ่าแต่ก็อย่างที่เห็นว่ากระแสมันปิดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในเวลาเพียงแค่ชั่วข้ามคืนดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าที่ต่างว่าเงินเฟ้อมาซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นไม่ดีเห็นปะ
<laughs> อ่า
ราคาน้ำมันนะครับขายปลีกในประเทศขึ้นเอาขึ้นเอานี่ขึ้นมาครั้งที่หกแล้วมั้งเนี่ยเดือนนี้
อืม
ขึ้นบ้าขึ้นบอทั้งทางที่น้ำมันไม่ขึ้นใช่ไหมครับแต่เป็นไปได้ว่าก็ราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่โรงกลั่นสิงคโปร์อ่ะแม่งโหดมากขึ้นรัวเลย
ก็เนี่ยเช้าเนี้ยเขาแซวเขาแซวกันทั้งโซเชียลมีเดียเลยใครบอกว่าอะไรนะแลคตาซอยยังขึ้นราคาเลยอ่ะ
ก็เพราะว่า อ่าแต่ว่ารัฐบาลก็ต้องยอมรับว่าเขาควรต้องขึ้นตั้งนานแล้วเขาอึดมาตลอด
อืมเขาก็อั้นไว้เนาะ
นะครับก็ทิศทางของเงินเฟ้ออย่างที่เรากลัวนั่นแหละว่ามันมีแววว่าอาจจะกลับมาดังนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจว่าปีนี้
อืม
เอ็ม พี ซี อาจจะขึ้นแค่ครั้งสองครั้งมันอาจจะพลิกขั้วกลับมาอีกก็ได้แต่กรนั้นเอาแค่ครั้งนี้ก่อน
อืม
แค่ครั้งนี้ก่อนเนี่ยขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
เนี่ยผลผลกระทบที่จะตามมาผมว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
กับการขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ครั้งแรกของปีเนี้ยเหรอ
ว่ามานั่งสังเกตแล้วผลกระทบมันกำลังจะยิ่งใหญ่พอสมควร
ผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทย
ตลาดของไทย
อืม
เออผลกระทบ
ยิ่งใหญ่ในหืม
คือคือคือผลกระทบมันกำลังจะตามมาแล้วมันกำลังจะบอกเราว่าคุณไม่ต้องคาดหวังว่าปีนี้เซ็ตจะไปไกลสุดขอบฟ้าหรอกมันเป็นไปไม่ได้นะครับไม่ต้องคาดหวังเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูอีกรูปหนึ่งก็คือรูปของ earning yield gap
เดี๋ยวก่อนแล้วจะคาดแค่ไหนคุณคาดแค่พันเจ็ดยี่สิบไม่ใช่เหรอช่วงแรก
ผมผมมองว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มันเป็นไปได้ หนึ่ง
พันเจ็ดหกสิบอืม
พันเจ็ดร้อยหกสิบ แล้วก็เลยจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็ killing zone เนี่ยนะครับมันไม่ควรไปยุ่งอะไรกับมันมากแล้วหรือ
อืม
คือมันไม่ได้บอกว่าเราต้องขายหุ้นทันทีทันใดนะฮะเพียงแต่ว่า คือคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มแล้วอ่ะ พันเจ็ดร้อยหกสิบอ่ะคือคุณอยู่เฉยๆดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็ ดุมลูปมันก็จะกลับมาคือวงจรอุบาทขึ้นไปติดดงติดดอยนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูกันว่ารูปนี้มันกำลังสะท้อนอะไร รูปนี้ปัจจุบันเนี่ยเห็นป่ะว่า earning yield gap อ่ะมันโดนกดต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะฮะ
อืม
แต่กด ต่ำลงมา
Earning Yield Gap คือสีเขียว
ใช่กดต่ำลงมาแบบเรื่อยๆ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 เลย <coughs> นะครับซึ่ง <coughs> ไอ้ช็อต error นี่ผมพอดีไม่ได้ไปเช็คนะทำไมมัน error นะครับเดี๋ยวไว้ไอ้ที่มันเป็น
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่
เออเออไอ้หางเงายาวๆเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขอเวลากลับไปเช็คนิดนึงแต่ว่าเอาเป็นว่าสมมติเราตัดอันนั้นออกไปเนี่ยเราจะเห็นว่า
อืม อ่า
earning yield gap เนี่ยมันสไลด์ลง ก่อนที่ไปเรื่องนั้นขออธิบายก่อนว่า earning yield gap มันคืออีหยังนะฮะ
อืม
คือ earning yield gap คือส่วนต่างระหว่าง ผลตอบแทนในตลาดหุ้นเทียบกับตราสารหนี้ นะครับ earning yield เนี่ยผลตอบแทนในตลาดหุ้นเราจะเรียกว่า earning yield earning yield เกิดจากเอากำไร กำไรกำไรที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยหารด้วย index หารด้วยราคา เขียนป่ะ อ่าปัจจุบัน earning yield ปัจจุบันเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนแบบคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือปัจจุบันนะ นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อตัว ผลตอบแทนจากตราสารหนี้ที่เราต้องเอามาหักออกเนี่ยปัจจุบันมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับสีเขียวเนี่ยคือส่วนต่างระหว่าง ห้าจุดหก กับ หนึ่งจุดสามห้า
อืม
อ่ะ แปลว่าถ้าไอ้ส่วนต่างนี้เนี่ย มันกว้างๆเนี่ย ก็แปลว่าหุ้นน่าสนใจตราสารหนี้ไม่ค่อยน่าสนใจ ถ้าส่วนต่างตรงเนี้ยมันแคบลงมาก็คือเอาหุ้นลบออกด้วยตราสารหนี้เนี่ยมันบีบใกล้ๆกันก็คือสีเขียวมันลดลงเนี่ยถ้าสีเขียวลดลงแปลว่ามันบีบใกล้ๆใกล้ๆเนี่ย แปลว่าหุ้นเนี่ยไม่น่าสน
อืม
เห็นไหมครับแปลว่าหุ้นไม่น่าสนนะครับสังเกตได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อีสีเขียวเนี่ยพุ่งขึ้นไป นะครับพุ่งขึ้นไปเช่นไปแตะที่บริเวณเส้นปะสีเหลืองเห็นป่ะ เนี่ย อ่ะสีเขียวเนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยระยะห่างระหว่าง
อืม
ผลตอบแทนในตลาดหุ้นเทียบกับตราสารเนี่ยมันน่าสนใจนะแล้วสีส้มก็คือ SET Index เนี่ยมันมักจะตีขึ้นทุกครั้งเลย มันมักจะพบหลุมแล้วก็ตีขึ้นได้ทุกครั้งเขียนไหมครับยิ่งตอนโควิดอ่ะ อีสีเขียวนี่คือกระจุยขึ้นไปถึงประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยิ่งกำลังสะท้อนว่าคุณต้องเก็บคุณจะขายทำแมวอะไร
อืม
คุณต้องถือไว้เห็นไหมฮะ
อืม
ซึ่งมันค่อนข้างแม่นยำในทางตรงกันข้ามเวลาสีเขียวอ่ะมัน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 ลงต่ำหมายความว่าผลตอบแทนในตลาดหุ้นกับตราสารหนี้มันบีบแคบเข้าหากันเนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่มักจะทำให้ตลาดอ่ะคว่ำ
อืม
ไม่ทำให้จุดที่ตลาดเนี่ยมันต้องมีย่อมีคว่ำมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะหลายต่อหลายครั้ง ทีนี้เขาก็มีเกณฑ์กัน มีเกณฑ์กันก็คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย earning yield gap ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาก็คือเส้นประสีสีน้ำเงินเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ average ประมาณ สามจุดเก้าสอง เห็นไหมครับ สามจุดเก้าสอง เนี่ยกำลังผมกำลังจะสื่อสารว่าสีเขียวเนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าสู่ average แล้วถ้าเกิดเราไปสังเกตว่าเวลาเส้น earning yield gap เส้นสีเขียวเวลามาอยู่ที่ average เนี่ยตลาดอ่ะมันก็จะ limit upside ก็คือมันจะขึ้นยากละ
อืม
สังเกตนะ เวลาเรามาเกียร์แถวเนี้ยมันไม่ไปแล้วอ่ะมันก็จะเริ่มเป็น
อืม
sideway แล้วก็เอียงไปทางด้านของการค่อนลง
เออ
อ่าเห็นป่ะนะครับโดยเฉพาะช่วงปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นในทำทำนองนั้น ทีเนี้ยกำลังบอกว่าสีเขียวนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้ามาลู่เข้าหาค่าเฉลี่ยนะครับแล้วเราต้องอย่าลืมว่าไอ้สีเขียวเนี่ยมันคือ earning yield gap เกิดจากผลตอบแทนในตลาดหุ้นหักออกด้วยตราสารหนี้ถูกไหม
อืม
ทีนี้ถ้ากนง.ขึ้นดอกเบี้ยผลตอบแทนในตราสารหนี้ก็ต้องสูงขึ้นดิ
อืม
เอาง่ายๆนะปัจจุบันเนี่ย earning yield gap เนี่ยมันผมก็เขียนแล้วว่า สี่จุดสองห้า ใช่ป่ะค่าเฉลี่ยมันคือ สามจุดเก้าสอง ถ้ากนง.ขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า แปลว่าไอ้ current อันเนี้ยมันก็ต้องหดลงมาดิ
เอาตีตีแบบเร็วๆเลยก็จะเหลือสี่ถูกป่ะ
เออก็เหลือสี่แปลว่าเหลือสี่ก็เหลืออีกนิดเดียวมันก็จะลงสู่ค่าเฉลี่ยแล้วดิ
อืม
ใช่ไหมครับแปลว่ามันก็เปิดพื้นที่ให้ตลาดอ่ะขึ้นได้อีกนิดเดียวเพราะยิ่งตลาดขึ้นผลตอบแทนของตัวผลตอบแทนตลาดหุ้นก็จะยิ่งน้อยลงเพราะของมันยิ่งแพงผลตอบแทนยิ่งต้องน้อยดังนั้นเนี่ยกดเครื่องคิดเลขเลยนะกดเครื่องคิดเลขแล้วนะคือถ้ากนง.ขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบนี้ตอนนี้แล้วก็เอ่อเราบอกว่าตั้งสมมติฐานว่าเรามี downside ให้กับ earning yield gap ที่ สามจุดเก้าสอง เนี่ยตลาดอ่ะมันไปได้แค่ หนึ่งหกเก้าเจ็ด เองนั่นกดเครื่องคิดเลขละแต่โอเคเราไม่จำเป็นต้องไปค้างที่ที่ไอ้เส้นค่าเฉลี่ยหรอกเราสามารถต่ำกว่า
อืม
สามจุดเก้าสอง ได้ไม่มีปัญหาผมถึงได้บอกว่าก็ยิ่งตลาดขึ้นน่ะแล้วกนง.ก็ขึ้นดอกเบี้ยด้วยแบบนี้ในแง่ของ valuation ของ Set Index อ่ะมันกำลังแบบตึงมากขึ้นตึงมากขึ้นโอเคมัน error ได้มันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่ค่าเฉลี่ยหรอกมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยได้จะบอกว่ากำลังเลยขีดที่เรียกได้ว่าเฮ้ยที่ก่อนหน้านี้คุณเรียกว่าถูกตลาดมันมีแต่แรง
อืม
support ว่ามันถูกนะมันขึ้นไปได้เรื่อยๆแต่นับจากนี้มันจะเริ่มไม่เรียกว่าถูกแล้วมันจะเข้าสู่เขตที่เรียกได้ว่านับจากนี้มันอาจจะแพงเข้าใจความหมายไหมครับตั้งแต่หนึ่งหกเก้าเจ็ดคือสามารถเรียกได้ว่าเริ่มแพงก็จะแพงมากขึ้นไปเรื่อยผมบอกว่าพื้นที่ในการแพงของเราผมเผื่อให้เลยถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์เลย
อืมอืมอ่ะตัวเลขเดิมนะตัวเลขกรอบบนให้แบบให้แบบไม่ต้องต่อแล้วคือ
ถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เออ ว่าหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ก็แปลว่าแพงมากๆ
เจ็ดหกศูนย์นะ
พอแพงมากๆก็เพราะมีเรื่อง
อืม
คืออยากให้มีอะไรมากระตก sentiment ละกันผมว่ามันด้วยความแพง มันก็คว่ำได้ตลอดเวลาเคลียร์ไหมครับเหมือนคุณเล่นเกมเสี่ยงอยู่อ่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรตอนนี้ก็ชิวๆไปก็ถือไปเล่นไปแต่คุณต้องรู้ว่า
อืม
โอ้สวรรค์มันมันไม่ได้มีทุกวันอะไรเงี้ย ต้องต้องระมัดระวังด้วย
อ่า หนึ่งเมื่อกี้ลืมถามหนึ่งเสียงที่ให้ให้คงคิดว่าจะคงนี่คือใคร
พี่จิตตาเปล่า
<laughs>
ถามพี่จิตตาไว้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันเดี๋ยว
พี่จิตตารออยู่แล้วคุณต้องถามผมแล้ว
เดี๋ยวดูกันอ่ะแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ในตลาดละกันนะคะว่าอีกขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า แต่คุณเป็นประเมินให้ดูละเชื่อมปัจจัยที่เกิดขึ้นกลับมาที่เรื่องของการลงทุนให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วว่าอาจจะต้องเพิ่มขีดความระมัดระวังถ้า earning yield gap มันลดลง upside มันก็จะ limit มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้วันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ว่าผลแต่พรุ่งนี้เรารู้กันอีกทีนึงก็ตอนบ่ายแล้วเนาะอาจจะยังไม่ได้ได้คุยกันตอนเช้าแต่ว่าเดี๋ยวติดตามว่าคุณปิงเอาอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ